เป็นหอบหืดจะใช้พอลลิตินดูแลได้อย่างไร สวัสดีครับพวกผมโค้ชไอกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มีคำถามมาหลายๆคนสงสัยว่าเฮ้ยฉันเองเนี่ยเป็นภาวะหอบหืดนะมันแรงกว่าภูมิแพ้นะต้องพ่นยาตลอดเลยเนี่ยต้องเอายามาพ่นเนี่ยแล้วฉันเนี่ยจะต้องดูแลร่างกายแบบไหน คราวนี้แน่นอนพอลลิตินมันมีเยอะมาก บางคนได้รับคำแนะนำตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นเต็มไปหมด กินไปดีบ้างไม่ดีบ้างเป็นนู่นเป็นนี่บ้างเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องหอบหืดเดี๋ยวผมจะสรุปตัวที่จะดูแลให้กับท่าน และบอกได้เลยว่าถ้าท่านสามารถไปทานและดูแลร่างกายได้ตามนี้ ท่านเองจะเป็นหนึ่งคนครับที่กลับมามีสภาวะที่รอดพ้นจากโรคร้ายหรือโรคหอบหืดนี้ได้โอเคไหมครับ อย่างแรกเลยครับ ถ้าเราจะทานในเรื่องของโรคหอบหืดเนี่ยตัวที่จะช่วยได้ดีที่สุดเลยนะครับ คือตัวแรกครับโพลิตันครับโพลิตันเขามีงานวิจัยค่อนข้างจะเยอะครับในเรื่องของระบบ immune system ในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันระบบต่างๆเยอะแยะมากมายเลย ตรงนี้สามารถเข้ามาเสริมช่วยให้ภาวะโรคภูมิแพ้นะครับ อาการหอบหืดอะไรต่างๆนะช่วยลดการอักเสบภายในช่วยในการฟื้นฟูเซลล์นะฮะช่วยในการซ่อมสร้างช่วยดูแลพวกต่อมไร้ท่อต่างๆได้เป็นอย่างดีนะแปลว่าอะไรครับถ้าได้ตัวนี้ไปทุกท่านมีโอกาสที่จะดีขึ้นแน่ๆต่อมาต้องเติมด้วยครับโพลีแท็บครับโพลีแท็บตัวนี้ครับจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มออกซิเจนในเลือดให้ร่างกายเรามีออกซิเจนได้เพิ่มขึ้นช่วยเพิ่มกำลังนะช่วยเสริมภูมิคุ้มกันให้กับเรานะฮะทานคู่กันมันก็จะดี อย่างที่บอกครับพอลลิตินเนี่ยเขามีหลายกระปุก แต่เวลาเขาทำงานถ้าเรากินร่วมกันเนี่ยเขาจะทำงานสอดประสานหรือร่วมกัน ก็จะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงและสมบูรณ์เข้าไปเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับตัวต่อมาวีสการ์ดครับตัวนี้จะช่วยร่างกายขับสารพิษต่างๆในร่างกายได้ดีนะฮะช่วยในเรื่องของการเสริมในเรื่องการแตกตัวเส้นเลือดฝอยนะครับการเพิ่มค่าเลือดต่างๆรวมถึงฮะให้ร่างกายซึมซับในเรื่องออกซิเจนในเลือดเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับโพลิทอลครับตัวนี้นะฮะแถบค่าสีม่วงนะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ได้เป็นอย่างดีเขาจะช่วยกระตุ้นการสร้างเซลล์ใหม่เสริมเรื่องของภูมิคุ้มกันช่วยลดภาวะในเรื่องที่เราเป็นในเกี่ยวกับกลุ่มโรคหอบหืดได้เป็นอย่างดีคือวันนี้หลายตัวเนี่ยเวลาเราเป็นหนึ่งอย่างเนี่ยมันไม่ได้กระทบเขาเรียกเป็นหอบหืดอย่างเดียวมันไม่ได้เป็นแค่ที่หอบหืดมองภาพไหมครับมันยังมีระบบอื่นๆที่เกี่ยวโยงทำให้เราป่วยลงไปด้วยแต่ถ้าเราดูแลในทุกระบบที่คาดว่ามันจะส่งผลกระทบและทำให้อาการนี้ดีขึ้นได้เนี่ยและให้ระบบเขาทำงานปกติได้ครับเขาก็มีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาได้นั่นเอง แน่นอนครับถ้าท่านได้สี่ตัวนี้เข้าไปในเรื่องหอบหืดครับอาการหอบหืดท่านก็จะค่อยๆดีขึ้นมันจะไม่ดีทีเดียวนะคราวนี้ท่านก็ต้องไปดูแลร่างกายด้วยดูแลสภาวะปัจจัยสภาพแวดล้อมต่างๆของท่านให้ดีภาวะทางอารมณ์อาหารการกินนะครับหมั่นออกกำลังกายเบาๆนะครับอย่าไปรุนแรงนะฮะคนเป็นหอบหืดแต่ให้ได้มีการเคลื่อนไหวร่างกายด้วยนะครับกระบวนการเผาผลาญกระบวนการ การนำพาออกซิเจนในเลือดร่างกายมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับได้ข้อมูลกันไปแล้วหวังว่าคนที่ยังไม่รู้ว่าจะทานยังไงในกลุ่มของหอบหืดลองเอาตัวสี่ตัวนี้ไปทานครับบอกได้เลยว่าท่านมีโอกาสที่กลับมาสุขภาพแข็งแรงแน่นอนนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปดีๆอย่าลืมนะฮะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสวัสดีครับ